ได้ว่าดอกเตอร์บริพัตรที่ป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นผักเลยไม่รู้ว่าสาเหตุจากอะไรแต่ว่าท่านต้องรักษาตัวด้วยการ เอ่อ บำบัดสภาพจิตใจตัวเองด้วย เพื่อให้หมอรักษาสภาพร่างกายให้หายเนาะหมอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จอยก็ใช้วิธีนี้ของดอกเตอร์วรพัฒน์มาช่วยณตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะตอนที่รักษาตัวด้วยนะคะ แล้วก็ เออหลังจากที่เออได้ได้อ่านประวัติได้น่าจะดูจากรายการ อะไรสักรายการเนี่ยแหละเห็นประวัติก็เลยเออไปตามอ่านหนังสือ เล่มแรกที่อ่านคือเล่มนี้ จุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืดเออ เจยก็เลยมาอะแดปใช้ความมืดของอาจารย์เนี่ยหมายถึงความไม่ดีความโกรธความ ทุกอย่างความ dark side ใน ในจิตใต้สำนึกของเราเนาะเจยก็เอามาเปลี่ยนเป็น ความมืดของเจยก็คือมะเร็ง เจยก็ใช้ วิธีคิดแล้วก็มาปรับเปลี่ยนกับ เอ่อ ให้มองมะเร็งเป็นมุมบวกเพราะว่าจาก ไหนๆมันก็ป่วยแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้อะเออมันมีทางเดียวที่เราต้องสู้ก็เลย อ่ะ เมื่อต้องสู้ก็ต้องสู้ มันมีแค่ช้อยมีแค่สองช้อยให้เลือกคือไม่สู้ แล้วยอมตายไปเลย จากการป่วย แล้วสองสู้อาจจะรอดจากการป่วยเออมันก็มีแค่สองทางจะเลือกทางไหนล่ะใครก็ต้องเลือกทางที่ต้องสู้เพื่อให้ตัวเองป่วยไหมแต่ว่าเราต้องวางใจระหว่างที่สู้ด้วยนะอืมว่ายังไงก็หายต้องให้ความเชื่อใจกับคุณหมอระหว่างที่รักษาอย่าไปดื้อคุณหมอว่าอะไรก็ทำตามก็แค่นั้นคุณหมออย่างที่บอกคุณหมอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังใจเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะบวกบวกกันแล้วแบบหายได้เนาะแล้วก็จะบอกว่าเออจากหนังสือที่อ่านในทุกๆเล่มไม่ว่าจะเป็นของ เอ่อที่พูดมาหลายท่านเลยเจอก็พยายามอ่านแล้วก็พยายามศึกษาคลิปพยายามเอาแนวความคิดมาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็สิ่งที่ได้จากจากการที่ป่วยครั้งเนี่ยคือป่วยมา เอ่อรักษาตัวอยู่ปีนึงเต็มๆแล้วก็ตอนนี้หายมาแล้วสามปี สองปีที่หลังจากหายจะบอกว่า ก็ยัง ยังต้องดูแลสภาพจิตใจตัวเองให้มันแบบว่า ให้มันได้ในระดับคนปกติอ่ะอันนี้ก็เก่งแล้วนะเพราะเราเคยแบบล้มใช่ไหมเหมือนเหมือนเรา ชีวิตเราติดลบอ่ะเราต้องพยายามเดินก้าวมาให้ถึงเลเวลปกติของคนปกติอ่ะอืมอันนี้ก็ยากอยู่เพราะเรามีแผลในใจจากการเจ็บป่วยเนาะ แล้วก็พอหายป่วยปุ๊บพอใช้เวลาที่ป่วยเนี่ยมันก็ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเนาะจากความที่ป่วยแล้วก็ได้อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นได้ใช้เวลา คือมันป่วยอะเวลามันจะเหลือเยอะมากยี่สิบสี่ชั่วโมงมันแบบยาวนานมากต้องหานู่นนี่ทำเพื่อให้ตัวเองไม่จิตตกไม่ให้ฟุ้งซ่านเนาะ สิ่งที่ได้จากระหว่างที่ป่วย แล้วก็ดึงสติตัวเองมาเพื่อ เพื่อให้หายจากอาการป่วย โดยการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเนาะ สิ่งที่ได้คือ เอิ่ม พอเราเข้าใจว่าเราป่วย แล้วเราป่วยจากอะไร เราจะพยายามแก้จากต้นเหตุ คือเราเครียดทำให้เราป่วย เราไม่ดูแลตัวเองทำให้ป่วย อืม อันนี้คือเราเป็นคนทำ เราไม่สามารถไปแก้อดีตได้ แต่ว่าปัจจุบันเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการไม่ทำเหมือนในอดีต เพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นนะ อืม ก็เลยมาปรับวิธีคิด ปรับทัศนคติ แล้วก็ปรับการใช้ชีวิตใหม่ หลังจากหายป่วย คือ สาม ปีนี้บอกเลยเป็น new version ที่แบบ the best version สำหรับจอยมาก คือ คือหลังจากที่ป่วย สิ่งที่ปรับกับตัวเอง สิ่งที่ได้คือรู้สึกตัวเองสดใสขึ้น จากเมื่อก่อนที่ป่วยนะ เป็นคนเครียด คนโฟกัสงาน โฟกัส โฟกัสความ perfect อืม มันก็จะแบบคนโน้นคนนี้ทำอะไรก็จะไม่ถูกใจ มันก็จะแบบเกิดสารเคมีไม่ดีในร่างกายค่อนข้างเยอะ คำพูดหรืออะไรที่ออกมาให้คนอื่นมันก็จะแบบไม่ได้ ไม่ได้กลั่นกรองว่ามันจะกระทบใจคนฟังไหมเนาะ แต่พอป่วยปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยนหมด เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็จะยิ้มง่ายขึ้น มีความสุขง่ายขึ้น แค่ตื่นมาแล้วหายใจได้เนี่ย มีความสุขแหละ เพราะตอนที่ป่วยนี่แค่หายใจ บางทียังต้องใช้ท่อช่วยหายใจเลย แค่หายใจเองได้นี่โคตรแบบภูมิภูมิใจ โซพราวกับตัวเองมาก <laughs> คือหันมาเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองมี เออ เห็นคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมี เพราะว่าตอนที่ป่วยนี่คืออะไรปกติที่มนุษย์ปกติทำได้เนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนป่วยที่จะทำให้มันปกติ แค่กินข้าวได้ แค่หายใจได้ แค่เดินได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมาก แค่ขับถ่ายได้ นอนหลับได้ นี่มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเหมือนฝึกใหม่ทั้งหมด พอฝึกใหม่ทั้งหมด มันทำให้วิธีคิดเราเปลี่ยน แล้วเราก็จะมองเห็นโลกในอีกแบบหนึ่ง อืม ทำให้จะแบบ เออ ถ่อมตัวเพิ่มขึ้นทำให้มีความเมตตาเพิ่มขึ้น เพราะตอนที่ป่วยนะ อะไรก็ไม่เอาจริงๆ อะไรก็ช่วยไม่ได้ มีเงินเยอะแค่ไหน เราก็ไปจ้างคนอื่นมาป่วยแทนเราไม่ได้ เราก็ต้องสู้กับ ป่วยเองอยู่ดี ไอ้จากหนังสือนี้ก่อนเนาะว่าจุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืดเนาะหลังจากที่อ่านอ่านแบบหลายรอบมากอ่านแล้วรอบแรกก็ไม่เข้าใจหรอกแต่พอสถานการณ์มันทำคือซื้อหนังสือเล่มนี้ก่อนก่อนที่จะป่วยอีกนะก็เคยอ่านอ่านแล้วก็วางอ่านแล้วไม่ได้อินเท่าไหร่แต่พอ เอ่อชอบเรื่องราวของอาจารย์ก็เลยซื้อมาอ่านเฉยๆแต่พอตัวเองป่วยเป็นมะเร็งปุ๊บพอหยิบเล่มนี้มาอ่านคือมันใช่ทุกประโยคอะเออ มันใช่นะสถานการณ์ที่เราเจอเราก็เลยเข้าใจที่อาจารย์อธิบายในหนังสือเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มาปรับใช้ในชีวิต แล้วมันใช้ได้จริงมันทำให้จอยสังเกตคนรอบข้างมากขึ้น ยอมรับแล้วก็เปิดใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นอันนี้พอยต์สำคัญเลยนะคือต้องยอมรับและเปิดใจกับสิ่งที่เป็นจริงๆสถานการณ์นั้นจริงๆคือยอมรับว่าตัวเองป่วยจริงๆ แล้วก็ยอมรับและเปิดใจที่จะรักษาตัวเองโดยการสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้จริงๆอันนี้คือสำคัญมากใน สำหรับผู้ป่วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ